เมื่อมีครบดังปองที่ใจหวัง สุดท้ายนั้นหอบไปได้แค่สังขาร กายร่างถูกแยกส่วนเป็นวิญญาณ ละสังขารเป็นขี้เถ้าคืนสู่ดิน สวัสดีครับ พบกับผมคนเล่าไพร ในเรื่อง นั่งห้างโป่งดินดำ ตอนที่สิบเอ็ด ทั้งสี่คนต่างผัดกันนอน ผัดกันเฝ้ายาม จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แสงสว่างก็ทอดจากฟากฟ้าลงมา พระอาทิตย์โผล่พ้นดอย เมื่อทั้งสี่คนรู้แล้วว่าตอนนี้ได้เข้ามาเป็นเวลาเช้าแล้ว จึงต่างพากันพักสายตา เพราะไม่ได้นอนกันเกือบทั้งคืน เวลานั้นได้เดินผ่านไปราวเกือบสามชั่วโมง ทั้งสี่คนก็ต่างลุกมาหาอะไรกิน กับข้าวก็ไม่พ้นเนื้อแห้งอีกตามเคย เมื่อเติมพลังงานให้กับร่างกายเรียบร้อยแล้ว ทั้งสี่คนก็เก็บสัมภาระเหวี่ยงเป้ขึ้นหลัง เตรียมตัวที่จะออกตามหาเจ้าดันต่อไป เพราะรู้ได้แน่ชัดแล้วว่าผู้หญิงกลุ่มเมื่อคืนเหมือนกับผู้หญิงที่จุกกับกวี เจอตอนนั่งห้างโป่งดินดำไม่มีผิด เราจะเริ่มตามหาเจ้าดันยังไงดีหมอก เสี่ยธงได้กล่าวถามความคิดเห็นของหมอกไป ขอผมคิดก่อนนะครับ ผมขอเวลาสักครู่ แล้วหมอกก็ได้นิ่งไปชั่วครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวสิ่งที่ตนคิดออกไป เมื่อตอนเด็กผมเคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องผีตานีอยู่ คนเฒ่าคนแก่เขาพูดกันว่า ป่ากล้วยป่าที่ใด ที่มีต้นกล้วยต้นใหญ่และสูงฉลุดเป็นต้นเดียวโดโด นั่นแหละคือพญานางตานี ไม่แน่พวกสมุนของพญาตานีอาจจับเจ้าดันไปให้นายของพวกมันก็ได้ ในความคิดของผมเพียงเราหาต้นกล้วยที่ใหญ่และสูงที่สุดเจอ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเจอเจ้าดันก็ได้ครับเสี่ย งั้นแสดงว่าพวกเราต้องช่วยกันหาต้นกล้วยลักษณะแบบนั้นให้พบใช่ไหมหมอก เสี่ยธงได้ถามหมอกกลับไป ใช่ครับเสี่ย แต่ผมก็ไม่กล้าการันตีว่าจะเจอเจ้าดันไหม แต่ผมมีลางสังหรณ์แบบนั้นครับ ว่าแล้วทั้งสี่คนก็เดินบุกป่าฝ่าดงกล้วย เพื่อหาต้นกล้วยที่มีขนาดใหญ่และสูงกว่าต้นอื่นๆ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องที่กำลังสงสัยกันอยู่นั้นมันคือเรื่องจริง ยิ่งเดินเข้าลึกเรื่อยๆ ป่ากล้วยก็ยิ่งทึบมากขึ้น และสะอาดสะอ้านขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครมาคอยปัดกวาดอยู่บ่อยๆ นี่มันแปลกๆ ป่ากล้วยทึบแบบนี้แทนที่จะรกไปด้วยหญ้า แต่กลับว่าหญ้าซักเส้นก็ไม่มี แถมพื้นดินยังสะอาดผิดปกติ เหมือนกับว่ามีคนอาศัยอยู่บริเวณนี้ ถึงแม้ป่ากล้วยจะทึบ แต่ทว่ากลับเดินง่าย เพราะด้านล่างไม่รกโล่งเตียน จุกพูดขึ้นด้วยความสงสัยเป็นอย่างมาก ทั้งสี่พยายามหาต้นกล้วยลักษณะที่ว่าไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็พบกับลำธารไหลผ่านป่ากล้วยเป็นลำธารขนาดเล็ก แต่ใสจนเห็นเม็ดทรายด้านล่างอย่างชัดเจน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีลำธารตัดผ่านพื้นที่แบบนี้ เราเติมน้ำกันเถอะ ตอนนี้น้ำก็เหลือไม่มากแล้ว เสี่ยธงได้สั่งการให้หยุดเติมน้ำ เพราะน้ำของแต่ละคนก็ใกล้หมดเต็มที ทั้งสี่คนเติมน้ำใส่ขวด และถือโอกาสพักออแรงไปในตัว เวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมง ทั้งสี่คนก็เติมน้ำเสร็จ และพักเอาแรงได้เต็มที่ จึงชวนกันออกเดินทางต่อ คณะเสี่ยธงได้เดินข้ามลำห้วยตรงไป โดยวางแผนกันไว้ว่าจะหาพื้นที่ที่สูงกว่าป่ากล้วย เพื่อมองหาต้นกล้วยลักษณะที่ต้องการ เมื่อพบแล้ว ค่อยดิ่งไปที่นั่นทีเดียว เดินไปได้ระยะหนึ่ง หมอกก็พบเข้ากับต้นไทรที่ขึ้นอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ ลักษณะคล้ายถ้ำแต่กลับลอดออกไปอีกด้านได้ ต้นไทรต้นนี้แปลกมาก มาขึ้นอยู่กลางป่ากล้วย ทั้งที่พวกเราเดินมาตลอดทาง ที่เข้าดงกล้วยนี้มากลับไม่เจอต้นไม้ชนิดอื่นเลย มันแปลกพิกล เสี่ยธงพูดขึ้นด้วยความสงสัย ไม่แน่ อาจมีอะไรที่เรามองไม่เห็นอยู่ก็ได้ สิ้นคำพูดของหมอก หมอกก็นั่งคุกเข่าลง เมื่อเสี่ยธงกวีและจุก เห็นหมอกคุกเข่าลงกับพื้น ก็เลยคุกเข่าตาม โดยไม่ลังเล ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ปกปักรักษาที่แห่งนี้ ช่วยดลบันดาล ให้พบเจอเจ้าดันสหายของข้าด้วยเถิด หากพบแล้วจะรีบพากันออกจากป่าผืนนี้ และจะไม่กลับเข้ามาอีกเลย ลูกช้างขอตั้งสัตย์วาจา สาธุสาธุ เมื่อหมอกได้อธิษฐานและแหงนหน้าขึ้น ก็พบช่องผาที่ต้นไทรขึ้นอยู่นั้น เป็นเงาดำมืดดังกลางคืน หมอกจึงหันหน้าไปทางเสี่ยธงแล้วถามขึ้น เอาไงดีครับเสี่ย แปลกไหม ทำไมอยู่ๆช่องผานี้กลับมืดดังกลางคืน จะลองเสี่ยงดวง เข้าไปกันไหมครับ หมอกได้ขอความคิดเห็นของเสี่ยธงไป ลองเข้าไปกัน เพราะอย่างไรก็ต้องลองเสี่ยงดู เมื่อตะกี้ยังเป็นช่องผาธรรมดา แต่คุกเข่าอธิษฐานไป กลับกลายเป็นแบบนี้ ต้องลองดูแล้วล่ะ บางทีเจ้าป่าเจ้าเขาอาจกำลังให้โอกาสเรา เสี่ยธงตอบกับหมอกไป เมื่อตกลงกันแล้วว่าจะเข้าไป หมอกจึงเป็นคนเดินนำหน้าเข้าไปในความมืดนั้น เมื่อพ้นความมืดเข้าไป ก็พบเป็นเพียงป่ากล้วยเช่นเดิม แต่รู้สึกจะใหญ่กว่าที่เจอที่ผ่านมา ในระหว่างที่กำลังพิจารณาป่ากล้วยด้านหน้า หมอกก็มองไปรอบๆ ก็พบต้นข่อยขึ้นอยู่ต้นหนึ่ง แต่มีลักษณะเหมือนถูกเด็ดใบบ่อย เพราะมีใบในกิ่งเพียงเล็กน้อย มันแปลกนะครับ นอกจากต้นไทรบนผาหินเมื่อกี้ ก็ไม่พบต้นไม้ต้นอื่น นอกจากกล้วยป่า แต่พอเราลอดช่องผานั้นมา ก็มาพบต้นข่อยต้นนี้ ด้วยความสงสัย หมอกจึงเดินไปเด็ดใบข่อยขึ้นมาถือไว้ และแล้วหมอกก็ต้องประหลาดใจ ป่ากล้วยเบื้องหน้า ในภาพของหมอกเห็น เป็นหมู่บ้านคนมีกระท่อมไม้ไผ่อยู่เต็มไปหมด พวกเสี่ยรีบเด็ดใบข่อยมาถือไว้ แล้วจะเห็นแบบที่ผมเห็นครับ หมอกได้กล่าวขึ้นอย่างลุกลี้ลุกลน เสี่ยธง กวีและจุกทำหน้างงงวยไม่เข้าใจ แต่ก็ทำตามที่หมอกบอกแบบไม่ลังเล พอทั้งสามคนเด็ดใบข่อยมาถือไว้แล้ว ก็ต้องอุทานขึ้นเบาๆตามๆกันไป นี่มันอะไรกัน ทำไมเห็นต้นกล้วยพวกนั้นเป็นบ้านคนเอาอย่างนี้ เสี่ยธงถามหมอกไป ต้องลองเข้าไปดู ไม่ว่าจะมีอะไรที่อยู่ในนี้ มันไม่ใช่คนแน่ๆครับ เหมือนใบข่อยนี้เป็นตัวเปิดทางให้เราเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็น เข้าไปดูกันเถอะครับ ไม่แน่พวกเราอาจเจอเจ้าดันที่นี่ สิ้นคำพูดของหมอกทั้งสี่คน ก็เดินเข้าไปด้วยท่าเตรียมพร้อมด้วยอาวุธปืน หากมีอะไรก็จะได้ป้องกันตัวได้ทันท่วงที เบื้องหน้าคือป่ากล้วยต้นใหญ่ แต่ในอีกภาพคือหมู่บ้านของอะไรบางอย่าง เมื่อเดินเข้าไปในหมู่บ้านนั้น กลับพบแต่ผู้หญิงเดินไปมาใส่สบายที่ทำจากใบตอง เหมือนที่เจอในคืนนั้น ผู้หญิงเหล่านั้นจ้องมองทั้งสี่คน แต่ก็ไม่ได้เข้ามาทำร้ายอะไร หมอกได้กล่าวขึ้นมาอย่างเข้มขรึม เรารีบตามหาไอ้ดันกัน อย่าเพิ่งตะลึงกับสิ่งพวกนี้เลยครับ ทั้งสี่คนรีบเดินหาสถานที่ที่ดูว่าเป็นไปได้ในการที่เจ้าดันจะอยู่ที่นั่น มันดูแปลกๆนะครับ เหมือนมันล่อให้เราเข้ามา เพราะพวกมันไม่ทำอะไรเราเลย เพียงแต่จ้องมองพวกเราไม่คลาดสายตา เหมือนรอเวลาอะไรสักอย่างเลยครับ จุกพูดขึ้นโดยความคิดที่เป็นกังวล ถ้าเป็นอย่างที่จุกมันว่า เราก็เล่นตามน้ำไปก่อน เรามีของที่หมอกใช้จัดการพวกมันคืนนั้นอยู่ อย่างน้อย เราก็มีของพอสู้กับพวกมันได้ ตามน้ำกันไปก่อนเถอะ เสี่ยธงกล่าวขึ้นเบาๆ ทั้งสี่คนรู้อยู่แล้วว่าพวกมันต้องโจมตีแน่ๆ แต่ก็นิ่งดูสถานการณ์ไปก่อน เดินมองหาพื้นที่ที่ว่าจะเจอเจ้าดันอยู่ที่นั่นนานพอสมควร และแล้วหมอกก็ต้องสะดุดตากับกระท่อมหลังใหญ่ ซึ่งมีผู้หญิงสองคนเฝ้าอยู่ด้านนอก เมื่อพวกมันเห็นทั้งสี่คนเข้ามาใกล้ สีหน้าของพวกมันก็กลายเป็นเหี่ยวย่นจากหน้าตาสละสลวย ยิงฟันแหลม เล็บยาวใส่ทั้งสี่คน หมอกไม่พูดพร่ำทำเพลง รีบหยิบกระบองตาลขนาดเล็กและบริกรรมคาถาตามพยัญชนะขาว แล้วโยนไปทางหญิงผีสองตนนั้น ไม่นานเสียงกรีดร้องของหญิงผีสองตนนั้นก็ได้ดังโหยหวนเหมือนโดนฟาดอย่างหนักหน่วง แล้วจึงแตกสลายไป รูปลักษณ์กริยาท่าทางของหมอกตอนนี้ ผิดแผกไปแต่เดิมมาก เหมือนกับว่ากลายเป็นคนละคนเลยทีเดียว หมอกดูสุขุมเยือกเย็น ท่าทาง ดังผู้มีอาคมแกร่งกล้า แต่ที่จริงแล้วที่หมอกทำแบบนั้น เพราะทำใจดีสู้เสือข่มใจตนเองไม่ให้เกิดความกลัวขึ้นมามาก เราเข้าไปดูข้างในกันเถอะครับ เผื่อเจ้าดันมันอยู่ในกระท่อมหลังใหญ่นี้ ทั้งสี่คนรีบเดินเข้าไปในกระท่อม เมื่อเข้าไปถึงก็พบภาพเบื้องหน้าอย่างที่คิดไว้ นั่นคือเจ้าดันเปลือยกายอยู่กับผู้หญิง แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างสวยงาม ซึ่งกำลังเล้าโลมเจ้าดันอยู่ หมอกเห็นแบบนั้น จึงตวาดออกไปอย่างดุดัน มึงรีบปล่อยพวกกูมา ไม่งั้น กูจะทำที่นี่ ให้อยู่ไม่เป็นสุข ถ้ามึงไม่เชื่อ มึงก็ลองดู เมื่อหญิงสาวผู้นั้นได้ยินคำพูดของหมอกเปล่งออกมาเช่นนั้น ก็ได้ตอบออกไป ไอ้อีนี่ มันมีชะตากับกู มันต้องอยู่กับกู พวกมนุษย์อย่างพวกมึง อย่าคิดออกจากที่นี่ได้เลย พวกมึงต้องโดนพวกกูสมสู่จนตาย เมื่อหมอกได้ยินเช่นนั้น ก็เอากระสุนอาคมออกมายัดเข้าปากลำกล้องปืนเพลิงทันที แล้วจึงพูดขึ้น มึงกับกูมาลองกันดู กูก็คนมีครู พ่อกูก็มหาพราน ผีป่านางไม้อย่างพวกมึงทำกรรมไว้มากกว่าพวกกูอีก ถ้าไม่งั้นพวกมึงก็ต้องไปผุดไปเกิด ไม่มาซุกมาซ่อนอยู่ในป่าแบบนี้หรอก ผีตานีตนนั้นจึงโกรธเกรี้ยวขึ้นมาทันที หลังจากได้ฟังคำพูดเหยียดหยามตนของหมอกไป ท้องฟ้ามืดลงเหมือนกับดังเวลากลางคืน ผีตานีนางนั้นได้ลอยขึ้น แล้วตรงมาหากลุ่มเสียธง หมอกไม่รอช้า ขึ้นนกปืนประทับบ่า เล็งไปยังผีร้ายที่ลอยมา ก่อนจะเหนี่ยวไกออกไป เสียงปืนดังก้องกังวานทั่วบริเวณ ร่างของผีร้ายนางตานีตนนั้น ลอยกระเด็นตกลงมากับพื้นแต่ยังไม่สิ้นฤทธิ์ มันยังลุกขึ้นก่อนเปลี่ยนร่างเป็นร่างที่มีความน่าเกลียดน่ากลัว เกิดลมกรรโชกแรงและบริเวณนั้น ที่เป็นกระท่อมที่พักก็กลับกลายเป็นป่ากล้วยดงใหญ่เหมือนเช่นเดิม เสียงหัวเราะเย้ยหยันอันน่าสะพรึงดังขึ้นทั่วทิศ มีเงาดำเริ่มโผล่ออกมาตามกอกล้วย ทำอะไรสักอย่างสิหมอกกระสุนของนาย ไม่ได้ทำให้มันหายไปเลยมันยังอยู่ตรงนั้นถ้าพวกเราจัดการมันไม่ได้เราก็ช่วยเจ้าดันออกจากนี่ไปไม่ได้ จุกพูดขึ้นมาอย่างลุกลี้ลุกลน เพราะเห็นสถานการณ์เบื้องหน้าแย่ลงเป็นอย่างมาก ตอนนี้พญาตานีตนนี้มันสิ้นฤทธิ์แล้วล่ะจุก มันเพียงรอวิญญาณแตกสลายก็เพียงเท่านั้น ที่เราต้องจัดการคือพวกสมุนของพวกมันที่กำลังดาหน้ากันเข้ามานี่แหละ นอกจากกระบองตาลนี่แล้วผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปจัดการพวกมัน หมอกตอบกลับไปด้วยความเป็นกังวล ยังไงก็ออกมาใช้ฆ่าเวลาไปก่อน แล้วค่อยค้นหาดูของในย่ามพ่อของนายว่ามีอะไรพอออกมาใช้กับสถานการณ์แบบนี้ได้บ้าง เสี่ยธงแสดงความคิดเห็นของตนออกไปอย่างเคร่งขรึม หมอกได้รีบเอากระบองตาลมาบริกรรมคาถาอีกรอบในผ้ายันที่ห่อกระบองตาลไว้ แล้วจึงโยนขึ้นฟ้าไป ไม่นานก็เกิดเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า และเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดของเหล่าพวกผีตานีจำนวนมากออกมา กระบองตาลยังคงใช้ได้ผลครับ เอาล่ะจากนี้ ก็ต้องจัดการอีหัวหน้าผีตานีตนนี้แล้วล่ะครับ ตอนนี้ดูแล้ว คงไม่มีแรงแล้วที่จะทำอะไรพวกเราได้ หลังจากโดนกระสุนอาคมไป ตอนนี้ได้แต่นั่งรอวิญญาณแตกสลายเพียงเท่านั้น หมอกพูดจบ ก็ล้วงเข้าไปในย่ามของพ่อ หยิบมีดหมอขนาดเท่านิ้วโป้งมือลงอักขระล้านนาโบราณ ในด้ามฝังเหรียญพญาครุฑออกมา หมอกได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เหมือนรวบรวมความกล้าก่อนจะเดินเข้าไปหาร่างสตรีหน้าเหี่ยวย่น ที่อยู่เบื้องหน้าในตอนนี้ ซึ่งมันไม่มีเรี่ยวมีแรงที่จะขัดขืนหมอกแล้ว ก่อนจะยกมีดขึ้น แล้วแทงเข้าที่หัวใจของนางตานีตนนี้ทันที เสียงกรีดร้องด้วยความทรมานเพราะวิญญาณจะแตกสลาย ร่างจำแรงค่อยๆเลือนหายไปในความมืด ความมืดเริ่มคลี่คลาย สภาพสถานการณ์ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ ทั้งสี่คนรีบมองหาเจ้าดัน และในที่สุด ก็พบเข้ากับเจ้าดัน นอนหมดสติอยู่กลางกอกล้วยกอใหญ่ ทั้งสี่คนรีบช่วยกันหามเจ้าดันออกมา แล้วตรวจดูว่ายังมีลมหายใจอยู่ไหม เมื่อได้ลองเอามืออังจมูกจึงรู้ว่าเจ้าดันยังมีชีวิตอยู่ ทั้งสี่จึงช่วยกันเอาเจ้าดันออกจากบริเวณนั้น โดยมาหยุดพักตรงต้นข่อยต้นเดิม ก่อนจะเอาใบข่อยที่เด็ดติดตัวไว้โยนทิ้งไป แล้วจึงหามเจ้าดันออกจากช่องผาต้นไทรใหญ่เข้าสู่ป่ากล้วยอีกด้าน ซึ่งเวลายังเป็นกลางวัน แต่ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงเย็นแล้ว เอายังไงดีละหมอก ตอนนี้ก็คงจะราวสี่โมงเย็นแล้ว ถ้าเดินทางต่อ ก็คงจะลำบากเอาเปล่าๆ ยิ่งตอนนี้เจ้าดันมันยังไม่ฟื้น วันนี้เราก็คงไปไหนไม่ได้ไกลครับ ยังไงก็คงต้องรอเจ้าดันฟื้นก่อน คืนนี้คงจะไม่มีอะไรมากวน เพราะนางพญาแตกสลายไปแล้ว ถึงมีตานีตนอื่น อำนาจฤทธิเดชคงจะไม่เท่าไหร่ครับ เราพักตรงนี้แหละครับ รอเจ้าดันฟื้นค่อยไปกัน ตอนนี้นางพญาตานีวิญญาณแตกสลาย อาถรรพ์ที่ครอบงำเจ้าดันอยู่ ก็คงคลายแล้วล่ะครับ รอเพียงเวลาให้เจ้าดันฟื้นเท่านั้น แต่ละคนก็เห็นด้วยกับหมอก จึงพากันตั้งแคมป์หน้าช่องผาต้นไทร เพราะมีกิ่งไม้แห้งของต้นไทรที่หักลงมาเพียงต้นเดียว เพียงพอให้ก่อไฟหุงหาอาหารและคลายหนาวได้ ท้องฟ้าเริ่มมืดมิดดับแสงลง หมอกและจุกต่างพากันไปหักฟืนกิ่งไทรแห้ง ที่หล่นลงพื้นมาก่อไฟ เมื่อก่อไฟติดแล้ว แสงสว่างยังพอให้เห็นลางๆ หมอกได้ชักมีด คาดเอว ไปตัดต้นกล้วย แล้วควักเอาในออกให้เป็นลักษณะ เหมือนแก้วน้ำขนาดใหญ่ เพราะต้นกล้วยจะดึงน้ำในเวลากลางคืน ทำให้น้ำที่ได้จะมากกว่ากลางวัน พอได้ดื่มได้ใช้กัน ท้องฟ้าเริ่มมืดลงไปอีก จนในที่สุดก็มืดสนิท เสียงลมพัดใบกล้วยกระทบกัน ดังเป็นช่วงๆ เนื้อเสือโคร่งแห้งเหลือไม่มากแล้วครับเสี่ย ถ้าพวกเราอยู่ที่นี่กันนานๆ พวกเราได้เดือดร้อนกันแน่ๆ หมอกมีความกังวลเรื่องอาหาร จึงได้พูดและบอกเสี่ยธงออกไปตรงๆ ยังไงก็ให้เจ้าดันฟื้นก่อนแล้วกัน แล้วค่อยหาทางออกกัน เสี่ยธงได้ตอบกับหมอกไป ก็คงต้องอย่างนั้นแล้วครับเสี่ย เราไม่มีวิธีอื่นกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้หาเสื้อผ้าใส่ให้เจ้าดันก่อนเถอะครับ มันโล่งโจ้งเกินไป จุกได้ยินเช่นนั้นก็รีบค้นหาเสื้อผ้าสำรองที่ตนพกมาด้วย ใส่ให้ดันเพื่อนสนิทของตนไป ทั้งกระเป๋าเป้ ทั้งปืนผาหน้าไม้ มันหายไปหมดเลย ไม่รู้อยู่ที่ไหน ไอเราก็รีบออกมา ไม่ได้หาดูซะเลย เสี่ยธงกล่าวขึ้นเบาๆ ออกจากที่แบบนั้นมาได้ก็ดีแล้วอา อย่าไปสนใจของพวกนั้นเลย ออกจากป่าไปค่อยซื้อให้เจ้าดันมันใหม่ ออกมาได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว ตอนนี้ก็มีเสื้อผ้าให้มันใส่แล้ว อย่างน้อยตอนนี้ก็ไม่ได้โดนยุงกัดตายแล้วกัน กวีได้พูดแทรกแซะอาของตนไป เวลาเริ่มดึกลงเรื่อยๆ ความหนาวก็เริ่มหนาวเหน็บขึ้นเรื่อยๆ ทำเอาแต่ละคนต้องนั่งกอดอกผิงไฟกันไปตามๆกัน ใครหิวก็กินกันไปก่อนเลย รอพรุ่งนี้ถ้าเจ้าดันมันฟื้น เราค่อยรีบออกจากที่นี่กัน เสี่ยธงได้พูดขึ้น เพราะมีอาการเป็นห่วงทุกคน โดยไม่ได้ดูตัวเองเลยว่า ท้องของตัวเองก็มีอาการหิวมากเช่นกัน ถ้ากิน เราก็อุ่นเนื้ออุ่นข้าว กินด้วยกันเถอะครับ นั่งกินด้วยกัน มันจะรู้สึกดีกว่า แต่ให้กินใครกินมัน ตอนนี้ผมก็คงกินไม่ลงครับ จุกพูดขึ้นเบาๆ เพราะรู้ดีว่า นายของตนนั้นก็หิวเช่นกัน งั้นก็ได้ แกไปจัดการเลยจุก จะได้กินข้าวกินปลากัน แล้วจะได้พักผ่อน เก็บแรง วันนี้เหนื่อยมามากแล้ว เสี่ยธงได้สั่งการลูกน้องให้ไปจัดการข้าวปลาอาหาร เพราะจะได้เติมพลังใส่ท้อง เพราะวันนี้เหนื่อยกันมามากแล้ว จะได้พักผ่อนเก็บแรงไว้เดินทางต่อในวันพรุ่งนี้ ต้องขอจบตอนที่สิบเอ็ดก่อนนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านที่คอยติดตามและรับฟังด้วยนะครับ ผมลงได้เต็มที่แค่อาทิตย์ละตอน เพราะมันไม่มีเวลาจริงๆ เรื่องเล่าทั้งหมด แอดมินเป็นคนแต่งเองนะครับ นามปากกาใหม่อินนรน จึงทำให้ลงช้าไปบ้าง เพราะกว่าจะแต่งเสร็จ ก็ใช้เวลาอยู่ครับ เพราะต้องทำงานประจำด้วย ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนอวสานตอนที่สิบสองของโป่งดินดำ สวัสดีครับ